สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องจ่าสายฟ้า ชาแนล นะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็จะอยู่ที่ธีระพงษ์ฟาร์มนะครับเนาะของ หัวหน้าบอยเพิ่นนะครับเนาะเอาเดี๋ยวจะให้หัวหน้าบอยเพิ่นแนะนำตัวครับ อ่ะ
ครับ สวัสดีครับผมผมชื่อบอยครับ บอยธีรพงษ์ฟาร์มครับ
ครับ อ่าอยู่ธีระพงษ์ฟาร์มอยู่ไสเนาะครับ
ไออยู่บ้านเราอาล่างตำบลสวนจิกอำเภอศรีสมเด็จจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ๋อครับมื้อนี้เฮาก็ได้มาธีระพงษ์ฟาร์มนะครับเนาะก็จะมาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นกับเบิ่ง งัวงามงัวใหญ่ที่เพิ่นได้มาใหม่เนาะครับเนาะอ้าวเดี๋ยวก็จะได้พาพี่น้องไปเบิ่งครับบรรยากาศเบิ่งคอกเพิ่นกับเบิ่งงัวใหญ่งัวงามเพิ่นที่ได้มาครับอ้าวไปเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับโอ้ย
ว่าได้ไปว่าได้แล้ว ว่าได้ยังไงคำแพง
ฮะเสียลงหม้องใดบัดนี้
เนี่ย
ลงนี่เล่นบ่
ลงเลยเนี่ย
อ๋อ โอ้มาแล้วครับ
แม่บอกแม่ พ่อบอก
วัวงามครับวัวงามจ้าบอยนะครับธีรพงษ์ฟาร์มนะครับเนาะ ครับ ซื้อขายกันเรียบร้อยมาส่งกันครับ มาส่งอยู่ที่ครับบ้านเราล่างนะครับเนาะ
มันเป็นดินนะครับพอดีเนาะ สูงก็ มันต้องถอยไปซื้อพุ่นครับ คือว่าสูงสิ ถอยไปซื้อพุ่นจังได
นี่คือบรรยากาศเอางัวลงนะครับเนาะ
ดูเล่าเฮ้ย
ครับหลังจากที่ซื้อขายกันแล้วมาตตลาดหนองแกนะครับเนาะ อยู่ที่เจ็ดหมื่นกว่าบาทนะครับเนาะ ก็ถือว่า ได้งัวงามมาอยู่ประจำคอกประจำฟาร์มนะครับสำหรับธีระพงษ์ฟาร์มหรือจ้าบอยนะครับเนาะ ก็ได้งัวงามมาอยู่ นำ โอ้ทางที่เพิ่นก็มีแต่ตัวงามๆตอนนี้ พี่ครับ โอ้งัวเอฟเพิ่น มีแต่ตัวงามครับ ฟาร์ม ธีระพงษ์ฟาร์มนะครับ
ได้ถอยมันลุงลงนี่พอดี มันสิแค่
ครับเอา
ต่ำกว่าเขา ได้ยืนบ่ ได้ได้ได้
ได้เนาะครับเนาะ
แม่นบ่ เออลงบนที่สุด เอาแล้วมาได้ก็ได้แล้วแกมากทำละ
ละละราคาซื้อกันอยู่เท่าไหร่นี่บอย
เจ็ดสิบสาม
เจ็ดสิบสามเนาะ
เมื่อรถนี่บ่
อันเบิดรถนี่ก็จะไปหาเมามาหมดแล้ว
<laughs> ใช่ป่ะ
เจ้าบ่เสียดายหามันนี่จะคือบ่ปล่อยลงนี่รถเบิดรถ
นี่ครับราคา ซื้อขายกันนะครับ
ฮอดรถพุ่นแล้ว
ตลาดนัดชมพูบุตรนะครับ เจ็ดหมื่นสามครับ ครับ สำหรับ งัวงามถ้าบอยได้ซื้อได้ของดีอยู่
แถมตัวนี้หน่อยบ่
<laughs> ครับวิธีการเอางัวลงของ นายห้อยเพิ่นนะครับเนาะ ครับ นายห้อยมาจาก สารคามบ่เชียงเหียนบ่ โอ้เจินเถื่อนเลยครับ
แม่ลูกเลย เออ
ครับ
ลูกก็ตัวแดงๆนี่เลย
นี่ครับ งวดนี้ราคาเจ็ดหมื่นสามนะครับซื้อกันเบากัน เจ็ดหมื่นสามครับเอามาส่งหอดหวังครับ วิธีการเอางวดลงครับรถจุดมุย
ลงบน
เออย่ำลงอีกลงไง เอา เอาของดีเขาคอกครับโอ้โหมันมัน ครับ
ลงไงเหรอ เอาไปเยี่ยมชั่วโมง
โอ้ ครับนี่แหละครับง่วงไงง่วงงาม ครับ อ่ามีแต่สี งามๆนะ พ่อซื้อครับพ่อซื้อ ครับเพิ่นมาเบิ่งกันแล้ว มาต้อนรับน้องไม้เขาคอกครับเพิ่นมาดมกัน
แม่แดงกับประกันทองของฝากครับคือกันนี่
นี่ ครับ ง่วใหญ่ง่วงามครับ เสียเอาเขามองได้ละบาดนี่
หาของอยู่
เจ้าบอย
มันมีของว่างอยู่ครับอยู่พุ่น
อันตัวอยู่ข้างนอกคอกนี่ของผู้ใดของเพิ่นบ่
ไหน
พุ่น
ดอกพุ่นของเพื่อนครับ
โอ้ของเพิ่น
ของเจ้าของอยู่ในนี้
โอ้ งัวอยู่ตอนนี้บ่ทางพุ่นมันของคอกเขาเจ้าคือกันบ่
ทางพุ่นของเจ้าของเนี่ยนะครับ
โอ้มีงัวอยู่บ่
มีมีครับ
โอ้งัวงามหลายตัวนี้ปาด
ของ
อืมครับ
โอ้ยไอ้ไปหา
โอ้ยมันจะขึ้นรถไปคือเก่าซะดิ
แม่ลูกกันเนี่ย
ครับนี่ครับโอ้เครื่องดำปึ๊ดเลยครับ เนื้อหนังดีครับ ครับ
บ่รู้เสียแท้ เขาแท้ ตายว่า
นี่ครับ ประจำฟาร์มนะครับ
เอาเอาตัวตัวแต่ก็ไม่สองพันขายได้ตัวนี้เลยดิ
ธีระพงษ์ฟาร์มนะครับ ง่วงงามเพิ่น ครับ
ลูกขาย
ใจค่าเสียหายกันก่อนจังสิ จังสิ
ครับนี่ครับ
ถ้าได้ตั้งชื่อได้นี่ กำลังเฮ็ดซีนอยู่ไอ้กินของกัน
ผมเฝ้าไปปล่อยควายผม งัวอีกสิบกว่าโต
ให้จับให้บายรูปได้
โอ้ หุ่นมันคือคุณครับแต่
คุณ
คำหูไหม
โอ้ดีอยู่
ได้มาอยู่หมองดีหรอกเนาะ
โอ้ครับผมมันมันครับผม
พูดน่ะ
ครับผม ให้เราร้อยหนึ่งสองทาง
เนี่ยถ้าเอาอีขาวเนี่ยว่าถึง
ครับ
ไว้
ไปอันอะไรกันต่อ เอา เอาครับเพิ่นก็ ทางเพิ่นเพิ่นก็กำลังแต่งเคียงให้กันครับเอ่อ หัวหน้าเพิ่มศักดิ์ครับ
ไปกับพ่อไปนะครับ ครับผมไปแล้วครับผม
สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยนะครับเด้อ
เอาเบอร์ไว้เลยเนาะ
เอาไปก็ได้
เป็นยังไงสนใจว่าหน่อยแม่นั่น
อ๋อ
อืม
แอดรถครับได้รถละ
ครับ พี่น้องทางบุรีรัมย์มันแวะมาส่งกันครับ
อยู่ยังเบอร์ไปก่อนเดี๋ยวจะแอด
ครับอ๋อครับธีระพงษ์ฟาร์ม
สามหนึ่ง
ครับ งัวงาม
แปดสี่
โอ้ได้สืดงัวได้ดีครับตัวนี้
แปดสามสอง
แข้งขาใหญ่
ห้าสามสี่ห้า หอยโจ้เนี่ยมันไม่ได้ได้หอยสิบแปดแล้วเพิ่นวนเขาไปทายอยู่นะของผม
อืม ได้ไง
เอาแต่นะครับเนาะ เปล่าน้ำปล่อยกล้วย
ป้าตัวจะไปหอดบุรีรัมย์
ห้อยโจ้เนาะ
ครับ กล้วยจะซื้อมาแต่สกลนครของหันแม่ละหาแสนกว่า
อืม
ไปส่งมาเดินทางปลอดภัยเด้อ
ครับผม
ไป
ครับอ๋อ
ของนี้รถเอา
แม่ครับ
ไปบอกทางนั้นไปที่หลวง
เพราะผมอยู่นู่นครับ
เบิ่งเบิ่งครับ โอ้งัว ของ ไอ้ฟาร์มมันหลายเลยครับพี่ครับพี่น้องมาเบิ่งครับนี่ครับ เบิ่งเอาเบิ่งเบิ่งแม่แรกคู่แรกก่อนนี่ นี่ คุณนะ ก็ถือว่านี่ครับเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ทันว่าเปิดราคานะครับเพิ่นเลี้ยงอยู่เพิ่นก็ สะสมอยู่เพิ่นว่า นี่ครับ เอามาเยี่ยมชมฟาร์มเพิ่นเนาะครับอยู่ที่บ้านเราอาล่างเนาะครับเนาะ ตำบล อำเภอศรีสมเด็จนะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ยมีแต่ตัวงามงัวเพิ่นก็เลยอันนี้คือคอกแรกเนาะมันมีอีกทางทางนู้นก็สิมีอีกอยู่คอกหนึง ครับ นี่ครับ นี่ครับ งัวงามๆครับพวกเพิ่น เพิ่นหญ้าหญ้ากับเพิ่นก็ ปลูกเองครับปลูกเองกินเอง ครับเบิ่งเพิ่นครับ กำลังเบิ่งชมงัวงามกัน ครับ เพิ่นบัดได้แท้เพิ่นมีงัวงามตัวนี่ทางหัวหน้าบอยเพิ่น โอ้ซื้อได้ดีด้วยเนาะ
มักซื้อๆมักนี่ผมเอา
ทางพุ่นก็มีตอนนี้
สวัสดีครับคลิปนี้ช่องคุณซัก Channel นะครับผมสิพามามึง การปิดราคาซื้อขายกันนะครับ วัวตัวนี้นะครับได้ไปซื้ออยู่ที่ตลาดนัดหนองแกหรือตลาดนัดสุขุมวิทนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับเดี๋ยว
มา
จะพา
แรกเริ่มเดิมนี่ครับช่องจ้าสายฟ้าชาแนลนะครับเนาะ
เบิ่งอีก คอกหนึ่ง
กะสิขอลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับกับฝากพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องจ่าสายฟ้าและ ให้บ่อยพี่น้องบ่อยพลาดคลิปใหม่จากทางช่องครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ